หมากคิมรับยังไม่ชินสถานะสามีภรรยาฝ่ายชายออกปากเหวงหลังฝ่ายหญิงแต่งเซ็กซี่แซ่บ วันอาทิตย์นี้แล้วกับงานฉลองวิวาห์ของสามีภรรยาป้ายแดง หมากปริญ คิมเบอร์ลี่ ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่เดินสายแจกการ์ดเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะออกปากว่าไม่ได้กังวลเท่ากับตอนที่จัดงานแต่งที่ประเทศอิตาลี แต่ก็ตั้งใจจะมอบความสุขให้แขกทุกคนอย่างเต็มที่ ไม่รู้เลยว่างานฉลองจะไปจบที่เมื่อไหร่ ส่วนทีมงานตั้งใจให้เป็นทีมธรรมชาติ เพราะส่วนตัวหนุ่ม หมาก เป็นคนที่ชื่นชอบสายนี้อยู่แล้ว เรื่องแหวนเพชรที่ตอนนี้มีหลายวง ก็คงไม่เปลี่ยนแล้วคงจะใช้วงที่แต่งงานที่อิตาลีเลย สถานะการเป็นสามีภรรยาจริงๆก็ยังไม่ชินเท่าไหร่การปรับตัวทำงานบ้านที่ก่อนหน้านี้สาว คิม ยกให้เป็นหน้าที่ของหนุ่ม หมาก ตอนนี้ตัดสินใจจ้างคนสวนมาดูแลต้นไม้ ตัดต้นไม้กวาดขยะแล้ว ส่วนสาว คิม ยังยืนยันว่ายังไม่ได้มีทักษะในการเป็นแม่สีเรือน ทำมากสุดคืออุ่นอาหารในไมโครเวฟให้สามี เรื่องอื่นๆไว้รอหลังฉลองแต่งงานจบลงก่อนด้านหนุ่ม หมาก ออกปากไม่ได้คาดหวังแค่มีเขาก็โชคดีที่สุดในโลกแล้ว ส่วนวันฮาโลวีนที่ผ่านมาที่สาว คิม จัดเต็มกับการแปลงโฉมเป็นเทพีแห่งความรักและความงามของกรีก อโฟรไดต์ ฟากหนุ่ม หมาก จัดเต็มเป็นแอรีสเทพแห่งสงคราม ซึ่งทั้งคู่ออกปากว่าไม่ได้เตรียมตัวเลย คนต้นคิดคือเพื่อนซี ยาย่าอุรัสยา หลังจากภาพเซตฮาโลวีนออกมามีหลายคนชมเรื่องความเซ็กซี่ของสาว คิม งานนี้หนุ่ม หมาก ถึงกับออกตัวว่าจริงๆมีแซบกว่านี้อีกแค่ถูกหนุ่ม หมาก สแกนออกไปก่อน ให้เซ็กซี่ได้แต่ต้องส่งรูปมาให้เลือกดูก่อนทุกครั้ง ผิดกับสาว คิม ที่เผยว่าถ้าหนุ่ม หมาก จะโชว์ซิกแพคก็ได้ เพราะถือว่าแบ่งปันให้แฟนคลับได้เห็นด้วย นายเอนเตอร์เทน